สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม ArcGIS นะคะ อย่างแรกเลยเปิดโปรแกรม ArcMap ขึ้นมาค่ะ ทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่หนึ่งโฟลเดอร์นะคะ ตั้งชื่อค่ะ จากนั้นทำการ Copy ข้อมูลเจ้าพระยาใน Lab สิบเอ็ด เข้ามาไว้ในโฟลเดอร์ที่เราทำการสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็จะได้ข้อมูลเจ้าพระยาขึ้นมานะคะ ทำการลากข้อมูลเข้ามาค่ะ ไปที่ View ค่ะ เลือก Data Frame Property ค่ะ ค่ะ กด General นะคะ ในช่อง Map นะคะ ให้เลือกเป็น Meter ค่ะ ช่อง Display ค่ะ เลือกเป็น Meter เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นการกำหนดมาตราส่วนนะคะ โดยไปที่ Customize This List ค่ะ ค่ะ ทำการกำหนดมาตราส่วนลงไปนะคะ ว่าเราต้องการเท่าไหร่ ก็พิมพ์ลงไป จากนั้นก็กด Add ค่ะ ถ้าเราต้องการมาตราส่วน แต่ถ้าเราไม่ต้องการมาตราส่วนนี้นะคะ เราก็ทำการกดที่มาตราส่วนนะคะ แล้วกด Delete ออกไปค่ะ มาตราส่วนก็จะหายไปนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการเช็คค่าพิกัดนะคะ โดยไปคลิกขวาที่เจ้าพระยาค่ะ เลือก Property ค่ะ Source ค่ะ ตรงนี้นะคะ ยังมีค่าเป็น Undefined อยู่นะคะ ก็แสดงว่ายังไม่ได้กำหนดพิกัดนะคะ ก็กดโอเคออกไป ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือก Data Management Tool ค่ะ Projection and Transfer เลือก Define Project ค่ะ ในช่องแรกนะคะ เลือกเป็นเจ้าพระยาค่ะ ในช่อง Coordinate System ให้กดค่ะ กด Select ค่ะ เลือก Project ค่ะ เลือก ยู ที เอ็ม ค่ะ ทำการกำหนดพิกัดนะคะ เลือก ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ ค่ะ เลือก North ค่ะ หาโซน ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ โซน สี่สิบเจ็ด เอ็น ค่ะ จากนั้นกด Add ค่ะ กดโอเคค่ะ เราก็จะได้โซนมาแล้วนะคะ กดโอเคค่ะ ต่อจากนั้นทำการตรวจสอบดูค่ะ เราก็จะได้โซนของค่าพิกัดมาแล้วนะคะ โอเคไปค่ะ ต่อไปเป็นการแปลงระบบพิกัดภูมิศาสตร์นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ remove ชั้นข้อมูลนี้ออกไปก่อนค่ะ เปิดข้อมูล country เข้ามานะคะ ค่ะ เราได้ข้อมูลไปก็ทำการเช็คค่าพิกัด ขวา property ค่ะ สอนหาค่าพิกัดก็เป็นตามนี้นะคะ ต่อไปก็ไปเปิด ArcToolbox ค่ะ เลือก Project and Transformation ค่ะ เลือก Feature ค่ะ เลือก Project ออกมานะคะ ค่ะ ในช่องแรกนะคะ เราก็เลือกเป็น Country ค่ะ ช่องที่สองทำการตั้งชื่อค่ะ ไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราทำการสร้างไว้ค่ะ กด Save ค่ะ ในช่อง Output Coordinate System ทำการคลิกเข้าไปค่ะ ทำการกำหนดค่าพิกัดค่ะ ยู ที เอ็ม ค่ะ ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ Northern โซน สี่สิบเจ็ด ค่ะ กด Add ค่ะ กดโอเคค่ะ กดโอเคค่ะค่ะ เราก็จะได้โซนที่เราทำการได้ ที่เราได้ทำการเลือกเมื่อกี้ขึ้นมานะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นการแปลงพื้นหลักฐานนะคะ ก่อนอื่นก็ remove ชั้นข้อมูลนี้ออกไปก่อนค่ะ ทำการลากข้อมูล Province ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ ยู ที เอ็ม สี่สิบเจ็ด เอ็น เข้ามานะคะ ต่อไปก็ลากข้อมูล Bangkok Region เก้าเจ็ดห้า ยู ที เอ็ม แปดสิบสี่ เอ้ย โซน สี่สิบเจ็ด ค่ะ N เข้ามา ทำการซูมเข้าไปนะคะ ตรงพื้นที่ เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่ยังมีรอยที่เป็นช่องว่างยังทับกันไม่สนิทนะคะ เราจะทำการให้มันทับกันให้สนิทค่ะ โดยไปที่ View ค่ะ Data Frame Property ค่ะ เลือก Coordinate System ค่ะ กดที่ Layer ค่ะ ที่ Province ค่ะ เลือก ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ ยู ที เอ็ม โซนสี่เจ็ดค่ะ กด Transformation เลือก จี ซี เอส Million กด New ค่ะ ในตาราง พารามิเตอร์นะคะ ในช่อง X ค่ะ ใส่ค่า สองร้อยหก ค่ะ สองหก ค่ะ ส่วนช่อง Y ใส่ค่า แปดร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ ส่วนช่อง Z ใส่ สองร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่มีรอยเมื่อกี้นี้ก็ทำการทับกันสนิทแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการทำ Append นะคะ ก่อนอื่นก็ remove ชั้นข้อมูลนี้ออกไปก่อนนะคะ ค่ะ ทำการ copy ชั้นข้อมูล แอล ยู ห้าศูนย์สามแปดหนึ่ง กับ แอล ยู ห้าหนึ่งสามแปดสี่ มาไว้ในโฟลเดอร์ที่เราทำการสร้างไว้นะคะ จากนั้นทำการลากข้อมูล แอล ยู ห้าศูนย์สามแปดหนึ่ง ลาก แอล ยู ห้าศูนย์สามแปดหนึ่ง กับ แอล ยู ห้าหนึ่งสามแปดสี่ เข้ามานะคะ ต่อไปก็ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือก Data Management Tool เลือก General ค่ะ เลือก Append ในช่อง Input Dataset นะคะ เลือก แอล ยู ห้าหนึ่งสามแปดสี่ ค่ะ ในช่อง Target Dataset เลือก อายุ ห้าศูนย์สามแปดหนึ่ง ค่ะ เลือก No Test ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เราก็จะได้ชั้นข้อมูลออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ข้อมูลที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นการทำ Erase นะคะ อย่างอื่นเลยก็ก่อนอื่นก็ลบชั้นข้อมูลนี้ออกไปก่อนนะคะ ทำการเลือกข้อมูล Soil รอสักครู่ Water จากนั้นไปที่ Arc Toolbox เลือก Analysis Tool Overlay Erase ช่อง Input Feature เลือก Soil ช่อง Erase Feature เลือก Water จากนั้นช่อง Output Feature Class ทำการตั้งชื่อ กด Save กดโอเค ถ้าทำการซูมเข้าไป เราจะเห็นว่าส่วนที่เป็นพื้นน้ำได้หายไปนะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นการจัดกลุ่มข้อมูลใหม่ค่ะ ทำการลบชั้นข้อมูลนี้ออกไปก่อนนะคะ ค่ะ จากนั้นก็เปิดข้อมูลไปที่ปราจีนบุรี เลือกปราจีนเดม สามสิบ เอ็ม เข้ามานะคะ ค่ะ เราก็ได้ชั้นข้อมูลเข้ามานะคะ จากนั้นไปที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือก Spatial Analysis Tool ค่ะ เลือก Reclass ค่ะ เลือก Reclassify ค่ะ ในช่อง Output Raster เลือก ปราจีน สามสิบ เอ็ม ค่ะ กด Classify ค่ะ ช่องนี้เลือกเป็น Equal Interval นะคะ Class เท่ากับ เจ็ด ค่ะ ในช่อง Break Value นะคะ ก็ทำการตั้งค่าตามที่ต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดโอเคนะคะ ในช่อง Output Raster นะคะ ทำการตั้งชื่อค่ะ กด Save ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลที่ทำการ Reclassify ออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ฉันก็ขอจบการสาธิต การวิเคราะห์ข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ